หลังจากชมพู่อารยามีประเด็นเกาเหลากับนางแบบสาวอึ๋มออยศรุตามาตลอดทั้งสัปดาห์ ล่าสุดนะคะก็มีข้อความผ่าน Twitter ของนางเอกสาวว่าอยากมีหน้าเหมือนออยนะคะ งานนี้ก็ทำเอาชมพู่ถึงกับเครียดเลย แล้วก็ร้อนใจจนต้องนัดแถลงข่าวปฏิเสธนะคะ ว่าไม่ได้โพสต์ข้อความนั้น แต่เป็นเพื่อนของผู้จัดการส่วนตัวค่ะ
คือวันที่เกิดเหตุเนี่ยคือเขาก็แกล้งกัน แล้วก็วันนั้นก็คือบังเอิญว่าไปโพสต์ในทวิตเตอร์ด้วย คือโดยใช้โทรศัพท์ของผู้จัดการชม คือหมายถึงว่าเพื่อนอีกคนหนึ่งอ่ะแกล้งผู้จัดการชม โดยที่เขาก็ไม่ทราบว่าทวิตเตอร์นั้นเนี่ยมันเป็น login ชมอยู่ ก็สำหรับบุคคลที่ถูกเอ่ยถึงสำหรับคู่กรณีนะคะ ก็อยากจะฝากชี้แจงว่า ไม่ได้มีเจตนา คือมันไม่ได้มีเจตนาและชมก็ไม่ได้ทำนะคะ คือด้วยความเคารพใครจะมีดุลพินิจยังไงก็แล้วแต่จะตัดสินชมยังไงก็แล้วแต่ชมเคารพในการตัดสินใจของทุกคนนะคะ แต่ว่า ชมชี้แจงแบบนี้ว่าชมไม่ได้ทำนะคะณวันที่เราบอกว่า จบก็คือจบจริงๆสำหรับทวิตเตอร์นี่คือชม ไม่เคยทวิตภาษาไทยนะคะ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นมันเป็นภาษาไทย
และสำหรับคู่กรณีนะคะ เธอก็หวังว่าจะเข้าใจและก็ยังฝากคำขอโทษผ่านสื่อมาด้วยจากใจจริงค่ะ
ชมถือว่าชมสะเพร่านะคะ แล้วก็เลินเล่อที่ ปล่อยให้คนอื่นสามารถเข้า account ของชมได้อะไรเงี้ย ชมก็อยากจะขอโทษนะคะ ขอโทษผ่านสื่อก็น่าจะสมศักดิ์ศรีค่ะ ผมสาบานได้เลยว่าทุกคำพูดมันเป็นความจริง
และสำหรับทางด้านสาวออยทางทีมข่าวก็ติดต่อไปค่ะ ซึ่งเธอก็บอกว่าขอฟังรายละเอียดทั้งหมดก่อน และจะขอพูดพรุ่งนี้พร้อมกันเลยทีเดียว